สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะกราบสวัสดีนะคะ แฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เขาสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไท channel นะคะ พี่น้อง บอกว่าไปหายายพินแน่
แม่เออ ปีกายงวดงวดนี่แหละออกสามหกปีกาย
แม่น แม่นบ่
ศูนย์ ศูนย์แปดหกข้างล่างสามหกปีกาย
อืม
ออก
บัดนี้มันงวดนี้มันสิตัวใดล่ะบัดนี้เพราะคือ
หกมากคือเก่า
นี่ งวดว่างหันนั่นให้หกสามสามหกมันบ่
เออหกสามเก้าแม่ก็ซื้อ
โอ้ นั่น
แต่ว่าแม่แม่แม่ไม่ได้ตัดสามเก้าแม่เพราะว่าแม่เงินหน่อยดิ
จ้า ค่ะ
แม่ไม่ได้ตัด แม่แม่ตัดหกเก้ากับหกสาม
ค่ะแม่น
แม่ให้หกสามเก้า
ค่ะแม่โอ้เกือบถึกสามตัวเลยพี่น้อง
อืม
เนาะ
แต่แต่แต่ว่า
หนูคิดว่ามาแต่ใดก็คือสิเอ็นได้ลอตเตอรี่นำอีแม่อยู่ก็เลยเออเก็บไว้ว่าสิมาอุดหนุนนำมันสินะ
อืม เพราะเพราะว่ามันแต่ว่ามันหาร้อยมันก็ว่าท่านได้หมดแหละลูก
เนาะ
เออนี่มันก็สองร้อย
ก็ได้หน่อยเถอะเนาะแม่เนาะ
เขาบ่ให้เขาให้อยู่แต่ต้องเก้าสิบหก
อื ม
เก้าสิบหกสองสองใบมันก็เท่าใด ชุดสองใบน่ะ
ค่ะ
ต้องมาขายสองร้อยเศร้าเขาขายสองร้อยเศร้ากันหมด
อืม
แต่เลขกันบ่ขึ้นดอกราคาเก่ามันนั่นล่ะ
อืม
ยังมีโควตาให้เจ็ดสิบบาท สี่สิบสตางค์แต่เป็นของพี่การหนึ่งหกสิบห้าบาทหนึ่ง
ค่ะ
แต่เขามาขึ้นพวกเขามาขึ้นกันเอง
อืม
ก็เลยว่ากระซ้างก็ต่อเฝ้าขายเฝ้าแล้วเฝ้าหมดซะเมื่อยก็คล้องโตมา
ยายฝันจะบ่งวดนี้
แต่ แม่บ่ฝันแต่แต่วังหันบุญล้นทับแม่จ้ะ
แน่ คือว่าบุญล้นเท่านี้
ฝัน เอา ฝันเมื่อวันที่สิบหกยามเช้าฝันว่ามีคนมาสี่
เอ้า ขอนสิแจ้งหั่น
เออสี่ปุ๊บตีเลยสี่หนึ่งลาง
ป้าแสดงว่าแม่ถูกเลขจักหน่อยอยู่ตัวนี้
ถือถือใต้ดินแล้วก็เอาลอตเตอรี่ขึ้นมาพร้อมคือว่า
โอ้
คนตั้งบ่เอาอีหลีสิบสี่
โอ้บ่แม่
เออได้ห้าใบ
โอ
แล้วก็ได้อันนี้ร้อยกว่าบาทพอละเพราะแม่แม่ไม่ได้ซื้อโดนแล้ว
้ ค่ะโอ้ก็ยังใคร ยังใครจ้ะ
ก็จะนี่แหละมาต่อชีวิตแม่ช่วงแม่ได้เลขหน่อย
โอ้ยสาธุดีใจนำอันคุณแม่เด้อ
เออ นอนงะนอน
พี่น้องจะฟ้าวว่าให้เด้อเพราะว่าแอดมินเนี่ยคืออยู่กับแม่น่ะคือมันไกลกันแท้เด้
เออ มันไก่แล้วก็มาฝันยามเช้าวันที่สิบหก
ค่ะถ้าแม่นอยู่ใกล้กันสิได้อันนั้นคุณแม่อยู่แต่ก็บ่ได้โทรหากันเนาะแม่เนาะมีแต่มาหากันเนาะ
เออแล้วอีกอย่างหนึ่ง แม่ก็บ่บอกไผเด้อมันอุบาทเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาบ่มีผัวสิคิดแต่เรื่องเดียว นอนนอนอยู่ตีสี่ตื่นแล้ว เพิ่นรับไปอีกงีบหนึ่งสิเป็นตีห้าเพราะว่าแม่ต้องออกมาจากบ้านนี่ตีตีห้าออกมาจากทางใน
ค่ะแม่
เพิ่นรับไปว่าผู้ชายคนหนึ่งย่างมากก็บ่ฮู้เป็นไผก็บ่ฮู้ ไอ้ปล่อยย่างปลาเปื่อยหมดร่างใหญ่ดำๆมาให้เอาจักบาทนะว่าซั่นพอทิ่มลงหีแม่แม่ก็สะดุ้งเลยเออสี่หนึ่งลางนี่ก็บ่กล้าบอกไผ
อืม อืม
ถือแต่เจ้าของผู้เดียว
แม่ตีสี่หนึ่งเลยว่าติ
เอามันมันเคยฝันแบบนี้สมัยอยู่อยู่อยู่ทั้งในบ้านหุ่น ยังได้สามโตเลย
อืม
ฝันว่ามีคนสิมาสี่อีกคือเก่า
ค่ะ
บักผู้ชายนั่นก็ยืนซักโค้ยอยู่ริมทางจังสัน
ค่ะ
ยืนซักจังสิโอ้ยโอ้ยบักฮาลิงสีกูซะดแม่ก็เปื่อยคือกัน
อืม
แต่แต่มันบ่ทันได้สีดอกโอ้ยโอ้ยบักฮาลิงสีกูซะเนาะโอ้ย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 
ค่ะ แม่ฝัน
สะดุ้งขึ้นมาห้าสี่หนึ่งก็ห้าสี่หนึ่งอีหลี
เอาแม่คือฝันแม่นแท้
แต่ว่าเว้าก็ว่าเด้อถ้าเป็นเทิงมือเทิงหีเทิงโค้ยน่ะอย่าไปตัวอื่น อย่าไปศูนย์อย่าไปยักเอาอยู่นี่เกณฑ์นี่เลย เกณฑ์นี่เลย
ต้องอยู่ในนี้เลยเนาะ
ต้องอยู่ในนี่เลย
แต่ว่าส่วนมากคนอื่นเขาเจ้าฝันก็สิตีคือคือแม่นี่เดะ
แต่ว่าเลขเนี่ยมา
เพราะว่าคันว่าเราฝันแบบลักษณะนี้พี่น้องอย่าว่าลามกจกกระเปดเด้อ
เออเออ เออ
เราเว้ากันแล้วก็ตีเรื่องตัวเลขซื่อๆ
เออ เออ
เนาะค่ะเนาะมันเป็นแค่ความฝัน
จนจนเว้าสู่เขาฟังหลังเลขออกเขาจะคือบ่บอกอู้ยเขาเจ้าสิว่าข่อยอ่านกินผัวบ่มีนอนหลับมีแต่สิอ่านกินข่อยบ่กล้ามันอุบาทแต่ข่อยฮู้แล้วเลขสิบสี่ทั้งๆที่แม่ก็บ่ซื้อมาดนแล้วเด้
แสดงเจ้ามั่นใจเลยเนาะ
มั่นใจเลยแต่ฝันแบบนี้นะมั่นใจเลย
อ๋อค่ะแม่ อืม เออเสียดายอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็อย่าอย่าว่ากัน
มั่นใจเลยเออ ก็บุญล้นทับตัวนั้นมากก็มาได้เลขหน่อยตัวนี้ซะได้สามร้อย
บ่ได้โทรมาหาคุณยาย
อ่ะก็พออยู่
อืม
หากับเขาวกับปลาได้กุ้มอากาศต่อตัวนี้ซะ
ก็ยังใครอยู่แม่ยังได้ทุนต่อไปชีวิตต่อไปเนาะก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ
เออเออ เออทุนแม่นอยู่ กับเบียดเกษียณคักอีหลีเด้
อืม
งวดนี้แม่ มักเลขหก
อืมค่ะแม่
สองลางหก
ชอบเลขหก
สองลางหกเทิง
อืมสองลางหกเทิง
สองเด้อปิดสิเป็นสองเจ็ด
เอ้ามีฮอนน้องอยู่
สองเจ็ด
ฮะ
กับสามสองเด้อสิเป็นลาง
อิหยังกับแม่
สองเจ็ดกับสามสอง
สองเจ็ดกับสามสอง
เออ
อ๋อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิจดไว้ก่อน
แม่ให้เท่านี้แม่บ่ต้องเบิ่งใบเพราะว่าเลขงวดเก่าแม่ก็เบิ่งมาคักแล้ว
อ่ะบ่เป็นหยังคุณแม่มักตัวใดเฮาก็มักตัวนำคุณแม่ล่ะ
เออ สองเจ็ด กลับกันไปเลย
อ๋อค่ะ
เจ้าจงลาง
ค่ะแม่
แม่มากทั้งเทิงอยู่แค่ หกสี่หนึ่ง
ค่ะ
กับไอ้ ญาติมันหามหน้าหามหลังหกสองหกเท่านี้
หกสี่หนึ่ง
เออ
เลขบน
เลขบนอันนี้
หกสี่หนึ่งบ่แม่
เออ นี่เลขเลขแม่มาก
ค่ะแม่
อืม กับหกสองหกเท่านี้ แล้วเดี๋ยวแม่สิแก้คำฝันเออแม่สิแก้คำฝันของคนสิเลิกหลักที่ถึงดูดูว่างันก็ถึกผัวเขามาเว้าอีกแล้ว
หกสองหกบ่แม่ หก
สอง
เขียนบ่งามเด้อพี่น้องเอ้ย
เออคือกันตัว
เขียนบ่สวยบ่เป็นหยังขอให้เลข
อืมเออให้เพิ่นไปตัดเอา
ให้พี่น้องพิจารณาเอาคันไผสุหมานก็คือได้คือเก่าหั่นล่ะ
เออแล้วก็สองตัวก็เจ็ดสองกับสามสองให้กลับกันเอาตัดตัดล่างตัดเทิงเอาแล้วแต่มากให้ให้เท่านี้แล้วก็สิไป
เจ็ดสองกับ
บอก สามสอง เป็นเลขปิดพร้อมเด้อสามสองอ่ะ
ฮะ
เลขปิดพร้อมเด้อ
พิจารณาแม่
เอาเลขไอ้มันดังเกี่ยวกับไอ้พศสองสองสามสามเกี่ยวกับองค์พระเกิดนั่นเอง้
โอ จ้า
นั่นล่ะ
อืมพี่น้อง
แล้วบาดนี้สิสิบอกเด้อบาดนี้
ว่า
คนที่ซื้อหลักข้างเขานั่น
อืม
เขาฝันอีกแล้ว
อันอันคนที่โอ้อันที่เคยเว้าให้ฟังนั่นน่ะ
ที่ว่าถือถือทุกงวดเลยนั่นตั้งแต่
โอ้จ้าแม่
แต่พวกผัวไม่ได้บอกเลขดอกแต่ว่าผัวบอกในเขาฝันว่าแบบนี้ กูสิมาบอกกูสิมาบอกเลขมึงแต่มึงฝันเห็นกูมึงเอาโลดตัวเก่ากูสิมาบอกจนมึงรวยจนเมียรวยเพราะว่าตอนมีชีวิตอยู่เมียทุกข์เมียยาก
ค่ะแม่ โอ้เพิ่นฝันนั่น
เออฝันงวดนี้ล่ะ
ค่ะแม่
ผัวไม่ได้บอกดอกเลขแต่ว่าถ้าผัวเขามาแบบนี้พวกเขาสิเอา
อืม
ศูนย์ห้า
คันฝันแบบนี้
เออ
เพราะว่าผู้ชายตายไปแล้ว
เออตายซื้อดอนตายหลังพอพร้อม
ค่ะ
เป็นไตวายคือกันเป็นตับวายคือกัน
ก็เลยว่าเป็นศูนย์ห้า
เป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์แต่เป็นเลขสามตัวเป็นหนึ่งศูนย์ห้ากลับกันไปเลยและเลขเลขเลขเทิงที่เป็นหาหนึ่งก็หาศูนย์
อ๋อ โอ้หนึ่งศูนย์ห้า
เออแต่กลับกันไปเลยแต่ว่าเลขนี่สิออกแต่เทิงเด้งวดเก้าสามก็ถือว่าสั่นก็ว่าสิมาบอกเมียจนรวยตอนมีชีวิตผัวน่ะเมียจมหนักจมหนา
อื
เดี๋ยวเขาไอ้ไทบ้านนี่เขาซื้อไปหมดล่ะ
ม บ่
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
เออหาหนึ่งหนึ่งหาเออแต่เป็นสามตัวศูนย์หนึ่งหา
โอ้ค่ะแม่
นี่เป็นความฝันของเขาเขาถึกมาตั้งแต่ผัวเขาตายสองปีปีกว่าพอไอ้พอลุงตายเกือบ เดือนสิงหาปีหน้าก็สิสองสองสามปีของเขาปีกว่า
อันสามตัวศูนย์หนึ่งห้าบ่แม่
เออเอากลับกันไปเลยก็ได้
หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าสิบ่
อืม เออให้กลับกันเอาไปเลยเออแล้วก็ให้โตเขียน
อ้าวปากกาคือบ่ออกทางนี้
หาศูนย์กับหาหนึ่ง เอาหาน้ำหนา
ปากกาเบิดลืมซื้อ
นี่นี่เป็นคำฝันของของเขาเห็นเขาบ่ผาดเขาเขาจนสิรวยแล้วเขาได้งวดแล้วเป็นแสน
ปาด พ่อแม่
เขาเขาซื้อเลขมาหลายโตพร้อมเขาซื้อเท่านี้
จักงวดแล้วเขา
โอ้ยตั้งแต่ผัวเขาตายมาก็ถือศูนย์หาหาศูนย์แต่ว่าเป็นเลขศูนย์หาที่ประจำตัวผัวเขาเลย
โอ้คันว่าฝัน
เขาก็บ่ได้มาบอกแต่ว่าเขาก็ว่าว่าสิบอกจนเมียรวย
หมายความว่าคันเพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นสิรู้เลยว่าตัวใด
แต่ เห็นผัวเออ เออ
ฝันเห็นผัวนี่ต้องมีหาแน่นอนแม่นบ่
นี่เขาหากวนเสือ เออเออหาศูนย์ศูนย์หา
โอ้ค่ะ
แต่ว่าเล่งเทิงโลด
นี่
สามตัวนี่จะเป็นศูนย์หนึ่งหา
ค่ะ
พวกเขาเล่งเล่งพวกเขาตีตีเอาเองแต่ผัวเขาไม่ได้มาบอกแต่ถ้าฝันเห็นผัวสิโตนี่โลด
เอา
ว่าเขาคือกันนะสันงวดสิอันสิมาเนี่ยเขากวนซื้อกันนะสัน
เนี่ยอัน ค่ะ
ลองลองกับเขาเบิ่งจักงวดพ่อแม่เขาเว้าอันนี้ เขาบอกโตเขานั่นละบอก
ค่ะ
ตามจริงเขาเขาบ่บอกไปดิ
ค่ะ จ้าแม่
เขาบ่บอกคนดิ
เขาบอกแม่เลยบ่นี่
เออเขาว่าไอ้รักฝันเห็นไอ้ พ่อใหญ่ดอนอีกแล้วผัวเขาซื้อตาดอนเราเราขาวจนดอนฝันฝันจังไดล่ะรักเราตาฝันเห็นเล่าต้องเอาตัวนี้โลดตั้งแต่มือแล้วตาย
จ้า
โอ้โตมือ
เพิ่นบอกแม่น่ะ
เออเผาศพแล้วออกอีหยังศูนย์หาหาศูนย์ลางหรือต้องเบ้ยถือกันมดคุ้มมดบ้านขมิ้นมดถือตะลักหัว
ป๊าด
แต่เอาละหาศูนย์ยืนเลย
จ้าแม่
เออ อันนี้ที่ว่าเลขพวกนี้เป็นเลขแม่แม่แม่มักเองดอกตัวนี้
อันนี้คือแม่
ไอ้ที่เลขตัวนั้นเป็นเลขแม่พวกเขาบอก
แม่เบิ่งแม่เบิ่งแล้วแม่จับออกมาแล้วได้ชุดนี้
เออเออ แล้วเป็นเป็นของเขาเป็น
อันของผู้ซื้อว่ารักว่าจะได้ก็ห้าศูนย์
ไอ้ ศูนย์หนึ่งหาหาศูนย์หนึ่งก็ได้
อ๋อ
แต่แต่ถ้าเป็นเลขสองตัวเอาหาศูนย์กับหาหนึ่ง เออเออ เออกับหาศูนย์แค่นี้แหละของเขา
กลับเอาเนาะแม่เนาะ
เออให้ไปกลับเอาซื้อเลขบ่กลับมันก็บ่แม่นแหละเนาะลูก
น้อยก็แม่นแล้วเนาะผู้ใดสิเลขบ่กลับก็ตับแตกเท่านั้นแหละพี่น้อง
อืม แม่น แล้ว แม่น
ห้องโอ้ยเหรอท่านเนาะ
แต่ว่าเลขพวกนี้เป็นเลขแม่แม่มากดอกพวกชุดนี้ ที่แม่บอกอันนี้เป็นเลขเขาฝัน
ค่ะ จ้าแม่
แต่เขาก็บ่ได้ว่าผัวเขามาบอกแต่ถ้าว่าฝันเห็นผัวเขามันเป็นตัวนี้
ค่ะ
อืมเขาถือโอ้ตั้งแต่ผัวเขาตายเขาถือทุกงวด ทั้งทั้งที่คนผู้นี้บ่ค่อยเล่นเลข
ค่ะแม่
เพิ่นว่าสิเฮ็ดให้เมียเพิ่นรวยจนได้ตั้งแต่มีชีวิตตั้งแต่เพิ่นบ่ทันได้ตายจมเศร้าจมแรงว่าทุกข์ว่าผัวพาทุกข์พายาก
โอ้จมให้ผัว
อ่า
บัดผัวตายไปผัวเรามาเข้าฝันเนาะ
เออมือแรกเลยมือเผาศพแล้วก็ถือกเลย
เอาติแม่
โอ้ถือกมาทุกงวดโตถือกห้าศูนย์คือกัน
ตอน โอ้ เอา
ยังว่าถือกมาทุกงวด บ่ถือกหน่อยก็ถือกหลาย
คัน คันฝันเห็นเพิ่นนี่ห้าศูนย์ตลอด
เออ
เราก็ซื้อๆเลยแล้วแฮง
เออ
ซื้อหลายเลยแม่นบ่
แล้วงวดแล้วสิซื้อหลายแต่อยู่ในหนังสือแม่ไก่หาศูนย์หลายเด้
งวดนี้บ่
เออ หาเด้อพวกพวกพวกเขาบ่บ่บ่ให้ตรงเด้
โอ้
ห้าศูนย์สองมีห้าศูนย์สามมีห้าศูนย์เก้ามีห้าศูนย์สี่มี
ค่ะ
แล้วก็มีเจ้าหนึ่ง
ค่ะแม่
ให้ ให้หาหนึ่งแต่บ่มีศูนย์นี่แหละแม่แม่แม่ทั้งตีหนึ่งใส่
โอ้ <laughs> มั่นใจเลยว่านี่
มั่นใจ
<laughs> แม่นความแม่อยู่คันว่าเลขออกมามันมันตรงกันเนาะ
เออ เออ
โอ้ค่ะพี่น้อง
อะไรเพิ่นพิจารณาเอาแต่ว่าแม่ว่าบ่ถึงข้อถึงความมักแม่บ่บ่นี่แต่ว่าอันนั้นแม่บ่ว่าบ่พลาด
อืม อันนี้บอกบ่พลาด
เออไอไอของเขาน่ะ
อ๋อ
ตัวแม่ก็ซื้ออยู่ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งน่ะ ตัวแม่ก็ซื้ออยู่ แต่ว่า
ของเขาบ่พลาดเฮาก็เลยต้องจัดแน่
เออเอาจัดให้ของเขาแน่
ค่ะ
แต่แต่บ่ต้องบอกว่ามาจากไสดอกเขาสิไปวุ่นวายเขาเขาคนมันนี่กับคน
แม่นหนูก็บ่ไปดอกหนูก็ท่าฟังแม่นี่ล่ะ
อืม อืม
เพราะว่าเฮาก็ต้องเข้าใจกันอย่าไปวุ่นวายเขาเฮาเอาแต่เลขก็พอแล้ว
เออเออ เออ
นะคะพี่น้อง
เออ พระโทรมา ฮัลโหล นั่นเห็นไหมดังแต่ก็สวรรค์ดัง ไอ้สองศูนย์ไม่รู้ดังมาจากไหนลูกแต่ห้าศูนย์นี่ที่แม่บอกลูกนั่นแหละ อยู่อยู่นี่ก็ดังแต่จะซื้อได้เปล่าไหมล่ะ บนบ้าง แต่แต่ถ้าถ้าผู้หญิงคนนี้ฝันนะส่วนมากจะเป็นบนนะ จ้ะ จ้าจ้าจ้า มาจากนครสวรรค์คุณได้ลุง
เขาเจ้าโทรมาถามเลขบ่แม่ให้เขาโทรมาเว้าสู่ฟัง
บ่แมน ไอ้แม่โทรเขาโทรมาถามแม่ก็เลยไปบอกว่าผู้นี้ฝันจังซี่จังซี่เขามามัน้ดังเขาปิดแล้วหาศูนย์ศูนย์ห้าน่ะ
โอ ค่ะแม่
เออ เป็นพระอยู่นครสวรรค์พุ่น
อืม
นี่แหละ ตอนนี้ก็ของเขาน่ะเข้าแน่นอน
ขันของเขานี่มั่นใจเลยแมันบ่นี่
มั่นใจแม่มั่นใจเพราะว่าเขาถือจนนี่เลยแม่คนกับทักทั้งว่านขี้หมิ่นก็ได้น้ำเขาทั้งพี่ทั้งน้องแม่คือว่าผู้ชายบนเขาเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องหมายความว่าพี่น้องถือเหมือนไหม
อืม ป๊าด
สิบบาทเก้าบาทก็ถือ
ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายได้หลายตัวนี่
อืม อืม แม่แม่มั่นใจ
โอ้ยปากกากระเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาซ้ำนี่ล่ะ
อืม แม่แม่มั่นใจ
ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ล่ะถืออยู่บ่แม่พิน
อืมอืม อ่ะฮะ
ถือบ่นี่
ว่าถึกถึก
ให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืมให้เพิ่นเบิ่งเอาให้เพิ่นเบิ่งเอา
ให้พี่น้องเบิ่งเอานะคะ
อืม
เพราะว่าแม่เว้าก็น่าสนใจดีเด้อบ่แม่นว่าเว้าได้ที่แรกว่าสิมาซื้อลอตเตอรี่นำแม่จักห้าร้อยอยู่พอดีว่าเอ้าตั้งใจว่าบ่ซื้อนะเพราะว่าเก็บไว้เดี๋ยวสิมาซื้อพี่พร้อม
อืม แม่ได้พริกน้อย อืม เพราะว่าแม่ได้พริกน้อยบ่คุ้มก็ต้องขายเพราะได้กินเพราะบ่ได้เสียคุณเก่า
พอได้กินได้ใส่เนาะแม่เนาะ
แม่แต่ว่าได้หาพันใกล้อยู่ได้หาร้อยใบแม่
อืมค่ะ
เราได้เสียค่าตำรวจแล้วมื้อนี้กระซิบไปตำรวจไปบอกให้ไปเสียค่า
อืม เจค่ะหน้าขายของนี่บ่
เพราะว่าแม่เสียค่าขายเกินราคา
โอ้ <laughs> ก็ธรรมดาเนาะมันนี่เนาะแม่เนาะ
แต่ อืม แต่ว่าต้องเป็นงวดหน้าต้องเป็นงวดหน้า
ซื้อขนม
อาวัดวัดดีกันนะคะปีใหม่วัดดีกัน
จ้าจ้าจ้า
นี่ล่ะแต่ว่า ตอนตอนนี้ไก่เขาเน้นตัวนี้เนี่ย
เดี๋ยวให้ถูกจะได้เอาใบใหญ่ๆให้
ตัวนี้แม่แม่มักลางกับกูเนี่ย
จ้าแม่
ที่ให้ให้ให้เขาเน้นโลด
อื
เพราะว่าเขาจะรวยแล้วผัวเขาเลี้ยงบ้านเลี้ยงอีหยังอีหลีผัวเขา
ม แสดงว่าเรานี่ก็สิเป็นคนใจบุญอยู่เนาะ
เออ
อันผู้อันเมียนี่แหม
เออ
คืออาจจะเป็นคนเว้าเก่งแต่ว่าคือจิตใจเราสิทำมาหากินจิตใจดีนะ
เออ
อาจจะเพียงผัวอยู่สินะแต่ว่าก็
อืมผัวแพงผัวอยู่แต่ว่าผัวบ่ฟังเมียคือเรากินเหล้าจนเราตายแล้วไปนี่ก็เขาเพิ่งเผาศพไปเมื่อวานอยู่อยู่ทางออกอ่ะ
อืม บ่แม่
กินเหล้า
เห็นอยู่เห็นอยู่
นั่นแหละกินเหล้าแล้วหากว่าเป็นเลือดก็ส่งโรงพยาบาล
เว้าเป็นตาสิตนแท้เนาะแต่ว่าคนกินนี่มันหยุดบ่ได้ดอกแม่มันต้องกินต่อไปเรื่อยๆเนาะ
ก็ อืม ก็เผาเมื่อวานตายเมื่อก่อน
โอ้ บ่
กินพากันนั่งกินกลางคืนเมื่อก่อนกลางคืน
อืม
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลมันเป็นยามเช้าบ่น่าประมาณตีสี่ตีห้านี่ล่ะไอออกมาเป็นเลือดเลย
ค่ะ โอ้ย เว้าพื้นก็อย่าให้ฮ้อนกระดูกกระเดี่ยวเด้อก็ให้มีโชคมีลาภนั่นล่ะคันได้ก็เพิ่นสิเฮ็ดบุญหาดอกคันผู้เพิ่นมีโชคก็ได้
อืม อืม อืมก็มีศักดิ์เป็นหลานผู้เพิ่นตายนี่ล่ะ
บ่แม่โอ
อืม เขาก็เลย้เครือเดียวกันหมดนามสกุลกันเดียวกันการแปลง
พี่น้องกัน
เออฝ่ายฝ่ายพ่อของลุงของพ่อใหญ่นี่คิดอ่าน
ค่ะแม่
ฝ่ายแม่การแปลง
อื
มีแต่พี่แต่น้องเขาแต่แต่คือยายบ่เข้าไปยุ่งถ้าเขามีงานคือจังวันที่สามสิบก็งานบ้านขมิ้นเขาก็มีการ์ดยายก็ไปแต่แต่ไปจุนจ้านไปหยังยายบ่ไป
ม ค่ะ จ้ะแม่ แม่นอยู่
กับสิไปนั่งคุยนั่งโม้แล้วไปกินยายบ่ไป
ค่ะ
พ่อแม่เขาสอนมาแบบนั้น
เอาอยู่แม่แม่อยู่แบบเรียบๆเนาะแม่เนาะ
อืม
ค่ะ
หลังให้เขาเน้นโลดหาหนึ่งกับศูนย์
พี่น้องงวดนี้บ่เปิดเบิ่งให้ดอกเพราะว่าคุณแม่พินเพิ่นคุณยายพินเพิ่น
อืม เพิ่นเฮ็ดคักแล้ว
มั่นใจเพิ่นเฮ็ดคักไว้แล้วเพิ่นว่าฮู้อยู่แล้วว่าแต่ละงวดเราต้องมาเล่นนำเพิ่นน่ะแหมพี่น้องเพิ่นบางเทื่อคันเพิ่นสะดวกเพิ่นก็สิเอาให้เบิ่งคันเพิ่นอยากโชว์นะแต่ว่า
อืม เออ เออ เอาว่าอยากโชว์ก็ให้เบิ่งแต่ว่ามันเน้นตรงนี้ล่ะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ ตอนนี้คุณแม่เพิ่นมั่นใจก็ดีแล้วค่ะคุณแม่คัดมาคักแล้วแอดมินว่าก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
อืม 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 แม่น
หกสี่หนึ่งหกสองหกเจ็ดสองสามสอง
เพราะว่าปีปีกายมันออกศูนย์หกแปดกับล่างสามหก
อืม
มันว่าเกินเลขหกความคิดของแม่
งวดนี้วิ่งหกบ่
วิ่งหก
อ๋องวดนี้วิ่งหก
อันอันนี้มันเป็นเป็นของเขาจังใดแม่บ่ฮู้แต่ซาใจแม่น่ะตัวนี้ แม่มักถ้าว่าวิ่งวิ่งหก
อันนี้ของคนอันผู้นั้นที่เพิ่นบอกโศกมาเนี่ยก็คือเฮาจดให้เบิ่งแต่ว่าก็มักนำเขาอยู่เด้
เอออืมเออ มักอืมแม่ก็มัก
นี่
อืม
หาหนึ่งหาศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าค่ะพี่น้อง
อืม อืม อืมบ่ต้องซื้อเลขหลายตัวให้จังจังสี่เลยกลับเอาล่าง
หนูสิหนูสิเอาน้ำอยู่น้ำมักหนึ่งหาหาหนึ่งแม่แม่
เอเออ ล่างเทิงไอ้ดักเอา แต่บ่บ่ต้องไปซื้อตัดหมดเลย
จ้ะ
เลขหลักศูนย์หนึ่งก็ขายดีเด้อเลขสิบ
แม่นบ่แม่
หมดงวดนี้
อ๋อมันเป็นอันนี้ของรัชกาลที่สิบมันสิ้นปีพอดีเนาะ
อืม อืม
อืม
กับเลขพศเท่านั้นล่ะ
อืมค่ะ
แม่มั่นใจเลยนี่ แต่ว่าส่วนส่วนของแม่แม่มั่นใจ แต่นี่ส่วนของเขาแม่ แม่ก็มั่นใจแบบของเขา
อืมมั่นใจอยู่ก็เลยเอามาเก่งใส่กันนี่ล่ะพี่น้อง
อืม อืมเก่งด้วยกัน
ถ้ามักถ้าชอบก็ลองพิจารณาเบิ่งผู้ใดทุนหลายก็จัดไปหมุนเอา
อืม แมน อืมแมน
เนาะแม่เนาะ
แมน
นะคะ